สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมมาตามอันนี้คือไม่ได้มาตามต่อเลยคือหลังจากที่ยายจงนะครับท่านผู้ชมนะ เพิ่นบอก150เห็นว่าที่มันจุดเลขธูปได้เป็นได้เจ้านี่ป่ะ <laughs> ได้หลายว่า ได้หลายอยู่นะน้อยๆอยู่นะน้อยเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกผมว่ามีคนโทรมาหาเพิ่น3-4 สายแล้วมั้ยก็เลยบอกว่าบ่ได้วะ จริงได้ นะครับผมเนาะ เดี๋ยวค่อยมาตามต่อว่ายายจงจะได้ตัวไหนแบบไหนนะครับท่านผู้ชมเป็นในประเทศนี้คนบ้านเฮา พระเจ้าได้บ่
บ้านเฮาเขาบ่ค่อยซื้อ
โอ้
เขาบ่ค่อยอันนี้
ถึงบอกว่ามาเร็วเค็มเร็วไง150จดจัดปัดเลยจุดเลขตัวใดอยู่หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูว่า เดี๋ยวค่อยมาดูของงวดวันที่16เนาะ16กรกฎาคมนี้ช่วงเดือนเนี่ยเลขสิออกดูเด้มี1มี16มี31เด้ ใช่ไหม
อืม
เลขออกเร็วเด้เดือนนี้นะครับท่านผู้ชมมีวันที่1วันที่1ที่ออกแล้วเนาะวันที่16แล้วก็วันที่31นะครับเดี๋ยวจะให้ยายจงจุดเลขธูป งวดนี้แหละเดี๋ยวตามต่อเลย150นะครับ150นั่นแหละโอ้ยแม่นนะเจ้าเนาะ สุดยอดอีหลีเด้ <laughs> นะครับเพิ่นกับเมื่อกี้ผมก็มาหาแกนะครับแกก็ไปยืนคุยกับผู้นำผู้นี้อยู่นะ ว่าพากันว่าถามว่าถือเลขบ่จังสี่จังสันบ่นะครับรวมแม่นได้5005นะครับเดี๋ยวมาตามต่อให้ว่า บางท่านบอกว่าบางคนแม่เพิ่นบอกให้ผมแม่มาตามเจ้าตะเนินเลย ว่าเจ้าได้เลขตัวใดตัวใดแบบใดแม่ก็คือจังซี่แม่ นะครับ เจ้าสิเว้าหยังเลยวะ จักหน่อยวะ
บ่
โอ้ยนะบ่แม่นเว้าถ้าเว้าถึงตามความฝันนี่คือเจ้าบ่ได้ฝันเลยบ่ส่วน
บ่
บ่ได้ฝันเลย
อืม
แสดงเพิ่นให้เลขธูปเจ้า บ่ได้ฝันนะครับเพิ่นก็เดี๋ยวผมก็พยายามจะตามต่อให้บางทียายจงก็ว่างบางทียายจงก็ไม่ว่างขายก๋วยเตี๋ยว วันนั้นเมื่อวานผมก็มาดิแต่ผมแอบรถไม่ได้ไปเลยข่อย อยากกินก๋วยเตี๋ยวเด้เมื่อวานเนี่ยบ่ได้กินจ่อยบ่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์มากอะ
เออ
พอดีพี่เห็นเด็กเขาพอดีไหมก็เลยบ่ได้มาหาเกิน
เออ
เมื่อวานจะจอดกินก๋วยเตี๋ยวเด้ผมอะเห็นรถ
คนรถมันหลาย
มันหลายมันสวนกันอย่างนั้นยายจงเนาะพื้นที่มัน
เออ
นะครับใครจะมาตามต่อเดี๋ยวคอยติดตามไว้เลยนะครับผมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เลยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเดี๋ยวจะตามต่อให้ยายจงตามต่อให้หลายๆสถานที่ซึ่งเลขมันตรงกันหลายหม่อง อาจารย์ป้อมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะใครที่ได้โชคได้ลาภถือว่าผมดีใจด้วยเด้ที่ผมดีใจด้วยนะครับผมเนาะก็ถือมาตามยายจงให้เดี๋ยวงวดหน้าเอาเนินๆเลยเด้อ จัดเลยเด้อ
<chuckles>
เอาเนินๆเอาสิขึ้นมือเลยจัดเนินๆเลยเพราะว่าเจ้าจุดเลขธูปแค่ตัวเดียวมาก็คือจบเดี๋ยวผมมาตามให้เลขธูปดอกเดียวมาเร็วเค็มเร็วของยายจงคนดวงเฮง โอเคปะ นะครับ เพราะแมนหมายถึงว่าบ้านเขาบ่ได้ยากันได้เลยบ่
บ้านเฮาบ่เขาบ่มัก
เลข บ่ โอ้เลขที่เขามากันนะ
อืม
แต่เจ้าบอกไป150แล้ว
อืมเขา
ว่ามากัน
จักกับผู้ใดเขาได้แหน่แล้วเราบ่รู้นำเขาเราก็บ่ไปอยู่
โอ้ แม่นอยู่ท่านผู้ชมเพราะว่าก็เห็นบ้านเขาเงียบๆกันจริงๆเนาะ
อืม เออบ้านเราเงียบ
เป็นหูเงียบๆเนาะเจ้าบ่ เลขธูปเงียบขึ้นเงียบขึ้นเลยก็หรือว่าเลขหรือว่ากินกันเมด
ตัวเฮาบอกเขาบ่มักนะ
อ๋อตัวที่เขาบอกเขาประมาณเห็นว่าเล่าไห้แม่น ถึงบอกว่าแกแม่นทุกงวดเด้ยายจงอ่ะแต่ว่าเขาเอาตามเลขธูปเพิ่นนั่นแหละแต่ว่า บางทียายจงก็อาจจะไม่ได้เอาตัวเดียวหรอกก็อาจจะเลขส่วนตัวเพิ่นเล็กๆน้อยๆแต่ว่าเพิ่นก็จะมั่นใจตัวนี้เราก็เอาแค่ตัวเดียวพอเพราะว่าถ้าจะไฮไลท์ตัวก็ดีว่าเขาไฮไลท์ตัวอีกเนาะ เห็นไหมยายจง
อืม
ก็จะไฮเลขธูปเดี๋ยวรอดูเลขธูปอย่างเดียวเลย คือยายจงเพิ่นจะจุด เลขธูปเดี๋ยวผมจะตามต่อเนิ่นๆบอกยายจงไว้ตอนนี้เลยคือเดี๋ยวยายจงจะตามต่อให้เดี๋ยวผมจะจุดเลขธูปเดี๋ยวผมจะมาบอกเองว่าวันไหนผมว่างหรือไงผมก็จะมาสอบถามให้ นะครับ ผมเนาะ พูดตัวเงียบไปบาทเท่าหลังจากเลขออกแล้วเงียบไปดีเด้
เออเงียบ
ตามหลักดิมันต้องส่วนซานกันเนาะเลขออกเนาะอันนี้เงียบเพราะมันฝนมันได้ตกบอกก็ดีว่า นะครับ เอาตามนั่นแหละนะครับ กับยายจงคนดวงเฮงนะครับ1505005มาเต็มๆมาตามต่อของงวดวันที่16นะครับ ผมนะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูงวดอันนี้มาถ่ายคือไม่ได้บอกเลขเด้มาถ่ายแบบผู้ใดได้โชคได้ลาภจากยายจงเนี่ย ถ้าได้โชคได้ลาภได้กะ มีสินน้ำใจกันเล็กน้อยกับไว้จังว่ากันนะครับ ผมเนาะ เดี๋ยวเราสิ ขอต่อไห้นะครับ ผมนะโอเคนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับเฮงๆรวยๆเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า EP หน้าว่าจะไปสถานที่แห่งไหนหรือว่าไปสอบถามคนไหนบ้างอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดี
โชคดีนะครับเฮงๆรวยๆเลยครับผมกับยายจงคนดวงเฮงครับสวัสดีครับ